สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับอยู่ในชุดยูกาตะนะฮะดูข้างหลังเรานะครับเป็นวิวญี่ปุ่นเลยนึกว่าผมอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับจริงๆแล้วผมไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะนี่คือประเทศไทยและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ที่น่าสนใจที่น่าเที่ยวมากเลยนะฮะนี่คือที่ไหนไหมฮะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูกันนะฮะในวิวต่างๆนะครับ นี่ครับดูไหมฮะนี่ก็คือเป็นแบบซอยเหมือนคล้ายๆกับนะฮะเอ่อเอโดะเลยนะฮะด้านนู้นก็นะฮะเดี๋ยวเพื่อนผมจะเปิดให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะฮะ ด้านนู้นด้านนี้ นี่ นี่จำลองถึงสถานีรถไฟคล้ายๆกับฮาราจูกุเลยฮะแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศไทยนะฮะที่เที่ยวเนี่ยนะฮะ น่าสนใจเลยนะฮะบอกว่าวันเสาร์อาทิตย์จะมีคนมาเยอะเลยนะครับวันเสาร์อาทิตย์จะมีคนมาเยอะเลยนะครับ นี่ครับ แล้วมาดูกันว่าร้านไหนที่เป็นร้านที่น่าสนใจร้านไหนนะครับบอกว่ามีร้านขนมร้านอาหารร้านอะไรต่างๆนะครับมาที่นี่กำลังจะปรับปรุงกันอยู่นะอีกสักพักหนึ่งเขาบอกว่าอยากจะเอาออนเซ็นมาด้วยนะถ้ามีออนเซ็นมานะคนญี่ปุ่นจะคงจะมากันเยอะเลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้ได้เจอ เมื่อสักครู่นี้นะได้เจอคนญี่ปุ่นครับได้เจอคนญี่ปุ่นนะฮะ บอกว่าไม่ได้กลับญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกคนญี่ปุ่นที่อยู่ที่ประเทศไทยนะฮะไม่ได้กลับญี่ปุ่นบอกรู้สึกนะฮะรู้สึกว่านะฮะ รู้สึกว่าคิดถึงประเทศญี่ปุ่นนะฮะ <laughs> แล้วเพื่อนๆพรุ่งนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศไทยนะฮะพรุ่งนี้ผมจะไปญี่ปุ่นจริงๆนะฮะจะพาให้เพื่อนๆได้ได้เห็นได้รู้จักกันอ่ะแล้วมาดูเนี่ยมันจะมีร้านต่างๆแล้วมี ในที่นี้จะมีร้านญี่ปุ่นมีร้านไทยมีร้านเกาหลีมีร้านอะไรต่างๆนะครับผสมผสานกันแล้วดูดูคนนั้นเนี่ยดูคนนั้นดิเขานะฮะใส่ชุดนี่คล้ายๆกับ นั่นเลยนะฮะ มีคนแบบมาเป็นการแต่งญี่ปุ่นด้วยนะฮะในร้านมีร้านซอฟต์ครีมมีอะไรต่างๆนี่เพื่อนผมจะบอกให้ว่าร้านไหนที่เป็นร้านที่นะฮะสามารถขึ้นเรือกันได้เพื่อนๆลองเดาดิว่ามันอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหนครับ อยู่ฮะอยู่ชานเมืองของกรุงเทพนิดหน่อยครับขับรถกันมาได้วันเสาร์อาทิตย์นะครับ นี่ด้านนี่ด้านหลังมาด้านเบื้องหลังนะฮะนี่ครับร้านนี้บอกว่าร้านไหนนะที่เป็นร้านที่มี ความอร่อยมีความแตกต่างนะฮะนั่นคือร้านนี้ครับ แล้วร้านนี้เป็นร้านที่คนไทยเปิดด้วยและคนญี่ปุ่นเปิดด้วยนะฮะแล้วคนเข้ามากินกันเยอะทำไมคนร้านนี้มีคนรู้จักเยอะนะ นะเดี๋ยวนี้ดูดิฮะ ผมโชว์ให้เห็นว่าข้างในเนี่ยมีคนเยอะเลย นี่ครับ ร้านนี้ครับร้านนี้ครับ ทำไมถึงมีคนเยอะนะฮะ ทั้งที่ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่ร้านอื่นนะฮะทั้งทั้งที่ร้านอื่นนะฮะ ไม่ค่อยมีคนเข้าคิวกันเท่าไหร่แต่ร้านเนี้ยเป็นร้านเล็กๆแต่มีคนเข้าเข้าเยอะนะฮะรู้ไหมร้านร้านชื่ออะไรเพราะนะฮะร้านนี้ภรรยาเป็นคนญี่ปุ่นนะฮะสามีเป็นคนไทยและทำร้านอาหารทำอาหารที่นะฮะผสมผสานถึงความอร่อยของคนไทยและของญี่ปุ่นมาผสมกัน เขาเริ่มกินกันตอนนี้เริ่มถ่ายทำกันเรียบร้อยแล้วกำลังจะเสร็จแล้วนะฮะก็เลยพักช่วยพักผ่อนกันนะฮะทุกคนกำลังกินกันอยู่นะฮะทุกคนกำลังกินกันอยู่ ทุกคนกำลังกินกันอยู่ครับร้านชื่ออะไรเดี๋ยวผมแนะนำเลยฮะนี่ครับ ฮะ นี่ เลนทำไมชื่อร้านเลนนะฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปข้างใน แฟนคลับอยากถ่ายรูปด้วย
ใช่ร้านนู้นอยากถ่ายกับคุณฟูจิด้วย
ไหนเอ่ยร้านไหนครับผม
นั่นโคโค่นะครับ
อ๋อร้าน
โคโคกุ
ร้านโคโค่ อ๋อร้านนู้นเนอะโคโค่ฟุกุ
โคโค่ฟุกุ
โคโค่ฟุกุโคโค่ฟุกุโคโค่อ๋อ
รอรออยู่ รอคุณฟูจิอยู่
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแนะนำร้านนี้ก่อนเนอะเดี๋ยวเพราะร้านนี้เป็นร้านที่ตกใจก็คือเดี๋ยวผมขอขอแง้มเข้าไปหน่อยนึงนะ
เอาร้านนี้ก่อนร้านนี้ก่อน
ร้านประมาณแบบนี้ นี่ครับนี่ก็คือทางโทษทีนะฮะนี่คือพันทางภรรยาเป็นคนญี่ปุ่น แล้วคนคุณสามีเป็นคนไทยนะฮะผมไม่กล้าพูดดังเพราะทุกคนอยู่ในร้านกันแล้วเดี๋ยวไป รบกวนแกก็เลยขอพูดเบาๆนะฮะเบาๆร้านเลน ร้านเนี้ยน่าแนะนำเลยครับนะฮะเป็นเพราะอะไรเพราะเป็นการทำขนมทำอาหารของญี่ปุ่นจริงๆเลยนะฮะก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวกันถ้าเป็นวันวันศุกร์วัน เสาร์วันธรรมดาครับจะมีคนมาเยอะมากนะนี่เรามาถ่ายทำกันนะฮะเดี๋ยวก็จะมีการขึ้นเรือ กันได้ด้วยนะครับขอบคุณครับร้านอะไรโคโก้ฟุกุนะฮะจะไปถ่ายด้วยรูปด้วยกัน ฮาราจูกุไทยแลนด์ฮาราจูกุไทยแลนด์ ผมวันนี้ร้อนหน่อยวันร้อนหน่อย ขอบคุณครับเพื่อนๆก็เรามาที่นี่ครับลอง search คำว่าฮาราจูกุไทยแลนด์ดูนะฮะก็จะมีคนมาเที่ยวกันเยอะครับ ลอง search ดูนะครับลอง search ดูครับร้านนี้แหละครับ ร้านนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เราจะมาดูกันละร้านนี้จะมาขอเราถ่ายรูปกัน อ๋อครับผม ขอบคุณครับจะจะจะถ่ายรูปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตรงไหนดีครับตอนนี้พอดี
ตรงนี้เลยค่ะ
นี่ให้แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักร้านนี้ ร้านชื่ออะไรครับ
โคโค่ฟุกุค่ะ
คาโกโคโก้ฟุกุแปลว่าอะไรครับ
โคโค่ฟุกุแปลว่าโชคดี
อ๋อฟุกุแปลว่าโชคโกโก้ก็คือ
แล้วก็ ค่ะโกโก้ก็คือโกโก้ของที่ร้านนี่นะคะ
อ๋อครับมาครับผม
น้องมาถ่ายรูปให้หน่อยนะ
ให้เพื่อนๆได้รู้จักเลยมาเพื่อนๆมารู้จักร้านนี้กันครับถ้ามาร้านถ้ามาที่ฮาราจูกุไทยแลนด์ก็แวะมาที่นี่ด้วยครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
แต่อีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสาม โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะคุณฟูจิขอบคุณค่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ อันนี้คือร้านเอ่อชาไข่มุกญี่ปุ่นผสมผสานกับของที่ ร้านนี้โดดเด่นอะไรครับผม
ชาเขียวมัทฉะค่ะ
ชาเขียวมัทฉะถ้ามานี่ต้องมากินที่นี่ให้ได้
เขียวมัทฉะกับ dark โกโก้ค่ะ
ครับ นะโกโก้ครับมา
มีโอกาสแวะมาอีกนะคะ
มาโอกาสมาแวะนะครับตอนนี้เพื่อนๆฝากแชร์ด้วยนะครับจะได้มากินกันแล้วก็นี่คือถ้าเพื่อนๆคิดถึงญี่ปุ่นก็มาเที่ยวที่นี่ แล้วก็มามาชมบรรยากาศความเป็นไทยและความเป็นญี่ปุ่นแล้วก็จะมี ขนมมีอาหารมีเครื่องดื่มที่น่าทานมาทานกันที่นี่ครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปดูต่อนะฮะหลายที่มันจะมีขนมนำเข้าอะไรต่างๆครับเพื่อนๆแล้วก็ลองมาครับเขาชวนกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวผมไม่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถ่ายต่อไปจะไปถ่ายอีกตอนหนึ่งไม่ทันเนาะ ไม่ได้ยินเนาะเดี๋ยวถ่าย ครับผม ไลฟ์สดครับไลฟ์สด
ดูไหมคะคุณ
อ๋อจะเข้าไปดูคุณจูนช่วยแนะนำหน่อยครับ 今あのライブしてます。ライブ中です。นะครับ ผมขอใส่หน้ากากก่อนเนาะ
ตอนนี้
こんにちは。
生生受け。
えっと、ちょっとマスクつけないといけないですね。マスク。マスクをつけます。マスクをつけます。マスクをつけないと皆さんに悪いから。ここ、ここの、よかったら、えっと、インタビューしてもいいですか？
あ、いいです。
じゃあ、はい、ここ、すごく皆さんが、あの、興味持ってくださって、ここ、あの、特徴は何ですか？このお店の特徴は。あ、に、日本の方にインタビューしたいです。
はい。
はい。ขอขอสัมภาษณ์ครับ นี่ก็คือร้านที่ทำไมทำไมถึงนะฮะก็คือร้านที่คนญี่ปุ่นมาเปิดด้วยและผสมผสานกับรสชาติคนไทยเลยนะฮะはい。ここのままで喋ってください。 <laughs> このお店の特徴は何ですか？
そうですね。このお店の日本風に、
はい。
あのーやっぱりね、あの日本っぽくしたかったので、
ああ、はい。
こう日本の伝統的な折り紙を作ってこう飾れるように、ええ、ちょっと皆さんに
はい。はい。
知ってもらうためにちょっと。
そう、皆さんすごい今、満、満席ですね。み、みんなどうやって知ったんですか？ร้านนี้โอ้โหชื่อร้านอะไรครับあのお店の名前は
あ、レン、
เล่นなんか意味あるんですか？ชื่อร้านเล่น
うん、マークの通り、あのレンゲ、あのハス
はい。レンゲ。ハス。
ですね。
อ๋อเล่นอ๋อเล่นที่แปลว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนเล่นแปลว่าใบเอ่อใบบัวดอกบัว
どうもそうです。
ใบดอกบัว
はい。
อ๋อชื่อเล่นแปลว่าดอกบัว
こう綺麗にこう広がっていくように皆さんにこう伝わって。
อ๋อแล้ว ออกบานออกมาให้ให้งอกงอกงามให้ให้สวยงามให้เพื่อนได้รู้จักกันครับครับ
それとまた、レンっていうのも
はい
言いやすい。
อ๋อแล้วก็มันจะจำได้ง่ายสำหรับคนไทยด้วยก็เลยใช้ชื่อนี้ครับตอนนี้เราสั่งอะไรไปครับ
เราสั่งเมนูอะไรบ้างนะคะแนะนำเมนูแนะนำที่นี่
あ、
คุณจิถาม
ครับ
えーメニューはとんかつ
はいとんかつあ
とかカツカレー、そしていろいろ、まあ、
とんかつカツカレーがก็คือทงคัตสึแล้วカツカレーเป็นที่น่าแนะนำครับ
はい。それからエビフライ。
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวผมถามเพื่อนๆได้ไหมฮะเพื่อนๆรู้จักร้านนี้ได้ไงครับรู้จักร้านนี้ได้ไงครับเออทำไมทำไมร้านมีคนมาเยอะเลยครับจากอินเทอร์เน็ตหรือยังไงหรือว่าแบบ
จริงจริงๆไม่ไม่ได้รู้จักอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือมาเที่ยวเพราะว่าสถานที่
คืองี้ผมร้านนี้มันอยู่ด้านหลังใช่ไหมด้านหน้าจะเป็นร้านที่มีคนมาเยอะแยะนี่ด้านหลังทำไมทำไมร้านมีคนมาเยอะเลยครับ
ใช่ เออดูหน้าเข้าอะค่ะอาหารน่าน่าทานใช่
หรือหน้าเข้า อ่าน่าทานแล้วทางนี้นะครับผม
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันแล้วทำไมมันอยู่ด้านหลังแต่ทำไมมาแล้วก็
ก็มันรู้สึกว่าตอนเดินเที่ยวมันวิวมันสวยดี
อ๋อวิวสวยดีก็เลยมาแต่อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่คือเจ้าของครับท่านเจ้าของครับโอเคครับก็มาที่ร้านเลนนะครับถ้ามาที่ที่คือฮาราจูกุไทยแลนด์
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ありがとうございます。
ありがとうございますบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆครับก็ ครับก็นะฮะ ลองมากินดูครับลองมากินดูแล้วก็เพราะอะไรครับมาได้สัมผัสคนความเป็นญี่ปุ่น แล้วก็กินอุดหนุนคนไทยด้วยกัน อุดหนุนคนไทยด้วยกันนะครับ บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับอุดหนุนคนไทยด้วยกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามผมจะขึ้นเครื่องไปญี่ปุ่นอีกแล้วนะฮะมาญี่ปุ่นมาเมืองไทยแค่อาทิตย์เดียวสิบวัน บ๊ายบายแล้วเจอกันครับพรุ่งนี้